คุณแม่สอบถามหมอเหมี่ยวเข้ามาค่ะว่ากลัวลูกเป็นไข้หวัดใหญ่เพราะตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดหนักเลยนะคะ มีข่าวดีบอกคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่า ตอนนี้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ปี 2025 ล่าสุด เข้ามาแล้วสำหรับเด็กไทยโชคดีสำหรับเด็กไทยแล้วนะคะ เพราะว่าไข้หวัดใหญ่อะค่ะ อาการไข้สูงหนาวสั่นนะไข้ส่วนใหญ่มากกว่า 38.5 39 องศา เห็นแล้วสงสารน้องๆเลยค่ะ นอกจากไข้สูงแล้วไอเสมหะแม้กระทั่งบางคนกินไม่ได้นะคะ อาเจียนท้องเสียได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ น้องๆนะคะใครยังไม่ได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปี 2025 ล่าสุดนะคะ สามารถพาน้องๆมารับวัคซีนกับกุมารแพทย์ที่คลินิกและโรงพยาบาลได้ เพราะจะได้ป้องกันโรคเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ เพราะว่าไข้หวัดใหญ่นี้รุนแรงจริงๆค่ะ บางคนนะคะเป็นหลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบ มีภาวะแทรกซ้อนขึ้นสมองเยื่อหุ้มสมองอักเสบมีการชักเกร็งได้ค่ะ ใครต้องการสอบถามนะคะ ส่งสมุดวัคซีนมาให้หมอเหมี่ยวช่วยดู กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆค่ะ ใครต้องการสอบถามทักมาได้เลยนะคะ